สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิว Neymar นะผมนี่โอ้โหเป็น Neymar อีกร่างหนึ่งนะผมที่สุ่มได้กับร่างเมสซี่นะผมดูดิปีกขวาคือใครคนดูลูกพี่ Neymar ไงเออเมสซี่ไง <laughs> เออนะ สำหรับร่างนี้ก็เป็นร่างที่แบบสมัย Neymar top top นะผม top top แบบตึงๆอ่ะเออ หลอกเลี้ยงสับโหลสับหลอกอะไรเงี้ยได้หมดอ่ะคือมาได้ทุกตัวแค่นั้นแหละ Neymar เอาหมดอ่ะ <laughs> โอเคสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคนดูอายุยี่สิบสามปีนะผม ถนัดเท้าขวานะ ทีมชาติบราซิลนะผมสำหรับ Neymar เป็นคนบราซิลนะเออสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ตอนตอนนั้นก็เล่นอยู่ให้กับบาร์ซ่านะผมเป็นลีกสเปนนะผม
โอเค
สไตล์เป็นเนี่ยนะคนดูปีกซ้ายธรรมชาตินะผมเออ ตันหนึ่งร้อยสี่นะเกมลุกนี่อาจจะน้อยไปนิดนะผมเจ็ดสิบเก้านะผมแต่ก็ได้แหละ Neymar เออปั่นยิงปั่นยิงปั่นยิงอ่ะแค่นั้นพอ ball control นี่หนึ่งร้อยนะผม dribbling เก้าเก้า tight possession เก้าเก้ามาหมดอะ Neymar บอกส่งสั้นส่งยาวนี่แปดสิบนะผม จบสกอร์นี่แปดสิบหกนะผม ฟรีคิกนี่แปดสิบหกนะผมลูกโค้งนี่แปดสิบเก้าเลยนะผมสุดจัดอะเออ speed ต้นนี่ก็เก้าสิบแปดเลยนะเออสุดเกินไอ้เหี้ย speed ปลายนี่เก้าสิบห้านะผม kicking power นี่แปดสิบสามนะผมก็คือปั่นเข้าได้แหละ แต่ข้อเสียของ Neymar ก็คือนี่คนดู ความแข็งแกร่งนะผมอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับ Neymar เออแต่
Okay.
ก็ตามนั้นนะคนดู สำหรับปีกซ้ายปีกขวาความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่แข็งเท่าไหร่นะผม balance นี่เก้าสิบหกเลยนะคือแบบทรงตัวดีแน่นอนไม่ต้องกลัว มาลบล้างความแข็งแกร่งได้อยู่นะ stamina นี่แปดสิบสี่นะผมสองเท้าก็เป็น very high นะผมอืมสุดจัดอะ booster ที่เขาให้มาก็เป็น agility นะผม นี่ บวก speed บวก speed ต้น speed ปลายนะผมแล้วก็ balance แล้วก็ stamina ให้กับนักเตะนะผม ส่วน booster ที่ผมใส่ไปก็เป็น striker instinct นะผมเหมือนเมสซี่นะคนดูเออ
โอเค
บวกเกมรุกบวก ball control บวกจบสกอร์แล้วก็บวก speed ต้นนะผม <clears throat> skill ภายในตัวก็ซิปซอฟแฟบแล้วก็ double touch ฟิปแฟบนะผม chop turn cut behind turn sole control นะผมเลี้ยงดีแน่นอน long range curler first time shot through passing แล้วก็ gamesmanship นะผมส่วน skill ที่ผม
Okay.
ยังไม่ใส่ก็เป็นหลักๆก็เป็น one touch pass นะคนดูนะเออ โอเคคนดูเราไปดูกันในเกมดีกว่า
โอเค
โอเคคนดูเราก็มาเจอคู่แข่งแล้วเฮ้ยเอ้ยสามพันสอง มันจะโหดไปไหนวะเฮีย มันแรงควยอะไรเนี่ยโอ้โห แล้วเป็นสามประสานนะเฮียสุดคืนคนดู ไหวไหมวะเนี่ยสามประสานเลยเออผมสองประสานเองอะจะสู้สามประสานได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้สัส ไอ้เหี้ย Neymar เมสซี่โซเลสไอ้สัส สุดจัดว่ะพี่ชายพี่เอาผมสุดเกิน โอ้ลำบากเลยคนดูไงดีวะ เอาเป็น เกาะติดโซเลสไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเหี้ย พลังสามพันสองอ่ะลองบอลเคาน์เตอร์เลยนะผม อืม อ๋อเอาว่าคนดูผมสู้ตายนะผม ชีวิตเรามันเป็นนักสู้ไงกลัวอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
โอเค
เมสซี่คนบิดเมสซี่ผมก็บิดได้แค่นั้นแหละเออบิดรถนะบิดรถมอไซค์อย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยน่ะไม่ใช่ <laughs> ไอ้สัส คนละบิดไอ้เหี้ย โอเคคนดูดูกันในเกมกันว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะผม พลังสามพันสองเออไม่ใช่ขี้ๆนะ แต่มันก็อยู่ที่ฝีมือป่ะคนดูเออ ใช่ไหมใช่ไหม เราต้องสู้สุดใจเดี๋ยววะ โซเลโซเลสนะผม ไป โอ้ยไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าพี่ชายเกือบแล้ว ลุยโซลัสกู เกือบได้ยิงกูแล้วไหมล่ะลุยซาลัสเหี้ยจริงๆอะ เตะทิ้งเลย เตะทิ้งอย่างเดียวคนดู เคลียร์ได้เคลียร์เลยเอาละเนย์มาร์ได้บอลแล้วคนดู โอ้โหเหี้ยไม่ไม่มีมุมเลยว่ะ แม่ง มันจะเอาเนย์มาร์ปั่นหน่อยคนดูโซเลส ไม่ได้กินไม่ได้กินยาโอ้โหไม่ได้ยิงเหรอ เหี้ยเกือบละ เตะไปก่อนคนดู เออ หมดไป หืม ปั่นโอ้โหเหี้ย ปั่นเมสซี่เรียบร้อยเลย <laughs> เมื่อกี้ปั่น โอเค ขอให้มันเข้าดูเออ เร็วเนี่ยเมสซี่ยิงเข้าไปก่อนนะผม อ่ะพี่ยิงเข้าแล้วน้องก็ต้องมาแล้วปะ หืมนี่มันปั่นจังหวะแรกไม่ติดอะเสียดายว่ะ <coughs> ไอ้เหี้ยมันเล่นสเต็ปไหนวะเนี่ย เตะทิ้งไปเลยสนใจอะไรมากมายมามหาศาลนะใช่ไหมล่ะคนดู โอ้โหเมสซี่ส่งช้ามากเลยว่ะเมสซี่ร่างนี้นะ ข้อเสียของเมสซี่ร่างนี้คือแบบส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนดูเออ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอเคแอบบังเยอะอยู่ โอ้ยบิดเคอร์เลอร์ไหมเนี่ยบิดเคอร์เลอร์ใส่กูนานเหรอกูรู้กูรู้ทันน้องชาย ต้องมาบิดใส่กูเหรอ อืม โอเคดูครึ่งแรกเราก็ยิงเขาได้ลูกหนึ่งดูครึ่งหลัง อืม เดี๋ยวเจอเนย์มาร์บิดเคอร์เลอร์ให้ดูอะ <laughs> ถึงจะไม่มี skill บิดแต่ก็บิดได้อยู่บอกเลย ปั่นคมอยู่นะสำหรับเนย์มาร์เอาเรียบร้อยปะเนี่ยเอา ซัดเลยโอ้โหโหเซฟว่ะ น่ารีบยิงเลยกู <coughs> เกือบเกือบเกือบฝั่งนั้นดูเกือบโดนสองลูกแล้วเนี่ย เล่นสเต็ปดีกว่าคนดูสเต็ปเทพดีกว่าผมบอกเลย เอาชิบหายเหี้ยสเต็ปเทพกูผิดแผน <laughs> ผิดแผนไปหน่อยคนดู เอาเรียบร้อยยิงเงี้ยโอ้โหเหี้ย ยิงติดอีกสภาพ เอาชิบหายลุยโซเลสหลุดคนดู เฮ้ย สวย อย่ามันยิงเอาเข้าเฉยไอ้เหี้ยมึงเหี้ยนี่จะเข้าอีกเหรอโอ้โห
What?
มันกอดคอกันแล้วคนดูเมสซี่เนี่ยมาโซเลสเนี่ย โอ้โหเหี้ยมุมแบบนี้มันยังยิงเข้าอีกกูยอมใจมันเลย โอ้โหคนดู ยอมจริง มุมแบบขี้หมามากอะเมื่อกี้เอาจริงนะโกผมแทบแบบปิดหมดอะมันยังจะยิงเข้าอีกยอมใจมันเลยวะอือ เหี้ย เวอร์เกิน อืม อืมเตะทิ้งเลยสุดจัด สุดจัดวัยรุ่นสเวนากอง เตะเหมือนกันไงบอกเลย โอ้โหบอลเล่อะสุดจัดว่ะอือบอลเล่คือดิ นี่วัยรุ่นสเวนากอง <laughs> วัยรุ่นสเวนากอง อืออะไรอะ นี่ไง หลังก่อน อืม อืม ส่งดิครับพี่เบลลิงแฮมโอ้ไม่ส่ง เจียงเงื้องำปั๊บโชคอยู่ทำไมล่ะโอ้ แต่ให้ Neymar Neymar วนปั่นปึ๊บเรียบร้อยนี่ไง มาดิโอเคเดชู โอเคเดชาโอเคเดชูชะชะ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 ไอ้เหี้ย มาเป็นเพลง อานากาลีกาลากาลานี่ไงเอ้ยมีครึ่งบองมีครึ่งบองด้วยว่ะ ครึ่งบองใส่กูเลยเหรอมึงครึ่งบองใส่กูเลยเหรอ <laughs> ปิ้วนี่ไง อุ๊ยขอโทษขอโทษพี่โล้นพี่โล้นไหวไหม ได้อยู่ ซอยครอบโอ้โหไม่ได้วะ ขี่คนดู Neymar ผมได้ยิงแล้วผมพอใจแล้วนะเนี่ย เบลลิงแอมยิงไปหน่อยปะโอ้โหเบาชิบหายเลยเฮีย กูนึกว่าตดมันตดใส่บอลใช่ไหมเฮียเบาจัดอะ คนดู เดี๋ยวเมสซี่มันบัดอีก อ่ามันจะบิดเคอร์เลอร์แน่นอนเลย โอ้บิดเคอร์เลอร์ปะเนี่ย โอ้โหบิดเคอร์เลอร์ ร่างไหนครับเนี่ยอ่าล้ำหน้าสวย โอเค จัดไปคนละเม็ดว่ะเมสซี่ Neymar เออ ของแท้ทั้งพี่ทั้งน้องใช่ <laughs> สะใจว่ะคนดู เจอคนที่โหดกว่าแต่เราชนะมาได้มันสะใจอย่างเงี้ย เฮ้ยชนะจริงไหมเออโอเคดู โอ้จบไป สองหนึ่งครับผมนี่ไง Neymar ชูมือด้วยกล้องฉายมาที่ Neymar แสดงว่า Neymar อาจจะได้ เอ็ม วี พี นะ ผมเดานะคนดูใช่ปะ เมสซี่ต้องให้น้องได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วใช่ไหม ไหนดูหน่อยดิ อันนี้อันนี้ฝั่งเขาได้โซเลสนะผมนี่ไง Neymar เอ็ม วี พี ดิ เจ็ดจุดห้า ดาวเออ เล่นตามมาตรฐานนะผมก็ถือว่าเล่นดีนะผมสำหรับ เจ็ดจุดห้า ดาวนะผมเมสซี่ก็ได้ที่สองไปนะผม
โอเค
โอเคคนดูเราไปสรุป รีบผ่านกันเราไปสรุปกันเลยดีกว่า สำหรับ Neymar นะผมนี่ มันมีชื่อก่อนคำว่า Neymar ไหมว่า Neymar เอากดกดผิดตัวใช่ไหม เออได้ละ Neymar เจ อาร์ นะผม สำหรับร่างนี้นะคนดู จะบอกว่าเลี้ยงดีนะผม speed ไว ปั่นดีนะครับผมปั่นคือแบบว่า เออคือแบบหลบง่ายคนดูเลี้ยงหลบง่ายแล้วก็ปั่นดีอ่ะ ปั่นโคตรดีเฮีย <coughs> ปั่นแบบเป็นตุงปั่นเป็นตุงหลายรอบจัดอะที่ผมเอาไปเล่นนะผม แต่สำหรับเมสซี่ถ้าเอามาเทียบกับเมสซี่นี่แบบเมสซี่แบบเวลาปั่นปุ๊บมันจะแบบลูกเหินแบบลูกลงอะปุ๊บอย่างเงี้ยแต่ Neymar มันไม่ใช่แบบนั้นนะผม Neymar ไม่ได้มี skill บิดเนาะเออมันต่างกันนะคนดูต่างกันนะคนดูแต่ว่าสำหรับผม Neymar ก็โหดนะผม โหดพอๆเมสซี่เลยอะตรงนะแบบไม่อวยนะคนดูถึงผมจะชอบเมสซี่แต่ว่าผมไม่ได้อวยมากนะ เอาความรู้สึกเล่นนะเออ Neymar รู้สึกว่าแบบ วิ่งไวกว่าหน่อยแล้วก็ วิ่งไวกว่าหน่อยแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะผม เอาเลี้ยงง่ายสองตัวเลยอ่ะเลี้ยงง่ายพอกันเลยอ่ะประมาณนั้นนะ
Okay.
เดี๋ยวผมจะให้ดู stat เมสซี่กับ Neymar นะผมจากการเลี้ยงนะ แต่เมสซี่นี่แบบ stat แบบโหดอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวดูดิ เมสซี่ก็เนี่ยประมาณนี้คนดูโหดแน่นอนแต่ Neymar ก็พอๆกับเมสซี่นะเออ จะเด่นเรื่องความไวกว่าแต่เมสซี่ speed ต้นนี่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะอืม ส่วน speed ปลายนี่แปดแปดแปดเก้าหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะประมาณนั้นนะ
โอเค
คนดู ลูกโค้ง Neymar ก็โหดนะเออ speed นี่ดี kicking power นี่ก็ดีนะผมไม่ปั่นดีเลย โอเคคนดู สำหรับ Neymar ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับคนดูสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณคุณอย่างสูงนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปต่อไปถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ